ร้านนายโซนี่ก่อตั้งมาได้ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วฮะ ตั้งแต่สมัยคุณพ่อนะฮะสมัยคุณพ่อต้องอยู่รู้สึกสำเพ็งให้จำได้นะฮะสำเพ็งย่านค้าการผ้านะฮะขายผ้านะครับผมอืม แล้วก็หลังจากนั้นก็ต่อย้ายมาเรื่อยๆฮะย้ายมาประมาณสักสองสามที่นะฮะแล้วก็จะมาสุดท้ายก็จะมาบรรจบอยู่ที่นี่นะครับที่วัดพระพาชัยนะครับผม
คนไทยรู้จักคำว่าแต้จิ๋วในฐานะของชาวจีนกลุ่มหนึ่ง แต้จิ๋วจริงๆแล้วเป็นกลุ่มคนจีนที่มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของมณฑลกวางตุ้ง ที่สำคัญเมืองแต้จิ๋วมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์และโดดเด่นในเรื่องของอาหาร
พวกจีนแต้จิ๋วอาหารจีนแต้จิ๋วนี่มันมีหลายหลากนะฮะหลายหลากแล้วก็เป็นอาหารโบราณ ส่วนจะเป็นโบราณแล้วก็สมัยก่อนสมัยสำเพ็งนั้นก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะมีผู้สูงอายุพวกเป็นเฒ่าแก่ร้านผ้าร้านอะไรเนี่ยฮะก็เลยเริ่มต้นจากอาหารแต้จิ๋วนั้นขึ้นมาไงฮะแล้วหลายหลากแล้วมันมี มันอาหารมันมีหลายหลายประเภทไงฮะเราก็เลยเริ่มตรงนี้ออกมาอาหารแต้จิ๋วนี่คือเป็นอาหารเก่าแก่ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วแล้วคุณพ่อก็ได้รับมาได้รับมาแล้วก็ก็มาทำต่อมาเรื่อยๆนะครับผม
ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะเหมารวมว่าอาหารจีนก็คืออาหารจีนเหมือนกันหมด แต่ความจริงแล้วอาหารจีนนั้นมีความหลากหลายเหมือนกับอาหารไทยที่สามารถแบ่งได้ไปตามภาคต่างๆเช่นเดียวกัน อาหารจีนก็มีทั้งอาหารจีนแต้จิ๋ว อาหารจีนแคระ เป็นต้น
เอกลักษณ์ของอาหารแต้จิ๋วเหรอ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารพวกเกี่ยวกับน้ำแดงและของที่จะต้องเป็นอาหารที่ร้อน กับข้าวที่ขึ้นไปจะต้องร้อนทุกอย่างไม่เหมือนอาหารประเภทอื่นนะบางอย่างก็บางบางอย่างก็จะเป็นเย็นมั่งอะไรเงี้ยแต่แต้จิ๋วเนี่ยจะเน้นความร้อนมากกว่าและรสชาติจะเข้มข้นมากกว่าอาหารอย่างอื่นนะฮะ ประเทศจีนเนี่ยก็จะเป็นส่วนสมัยโบราณนะฮะจะเป็นสถานที่เป็นแลนแบบแล้งมากนะฮะจะเป็นพวก แบบขุดเผือกขุดมันขุดอะไรมาทานไงฮะแล้วเผือกมันพวกนี้เขาก็ต้องการแบบเวลาการทำเนี่ยพวกนี้มันจะอมความร้อน แล้วก็จากเวลาคนทานใช่ไหมมันก็จะระบายไม่ให้ไม่ให้ความร้อนในตัวมีแต่ระบายไม่ให้ร้อนไม่ให้เย็นไงฮะเขาก็อาหารพวกนี้ก็ต้องทานร้อนๆดูสังเกตที่แบบโบราณก็ ที่บางจีนเขาจะตั้งเตาข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ทานกันตั้งหน้าเตาอย่างนั้นเลย แบบร้อนๆอย่างนั้นนะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นทั้งหมดเลยฮะอืม อาหารแต้จิ๋วนี่ก็หลายหลากนะถ้าหากก็เกินก็จะเป็นอย่างเอ่อ อย่างพวกไหหลำนะฮะพวกจีนไหหลำก็จะเน้นพวกไก่ พวกไก่ตอนไก่อะไรนะเอ่อถ้าเป็นพวก เอ่อถ้าเป็นพวกจีนแคะใช่ไหมจีนแคะจะเน้นพวกเต้าหู้มากกว่า อ่าแต่บางจากพวกฮกเกี้ยนเนี่ยก็จะเป็นแบบของพวกทอดพวกอะไรนะฮะ แต่ส่วนแต้จิ๋วเนี่ยจะเน้นพวกเอ่อ เกี่ยวกับพวกพวกพืชพันธุ์ธรรมชาติของในประเทศจีนอย่างพวกผักพวกอะไรพวกเผือกพวกหูเผือกหูมันพวกนี้ ก็จะเน้นทางนี้มากกว่าครับผม
อย่างไรก็ดี อาหารแต้จิ๋วบางอย่างที่ทำจากวัตถุดิบ เช่น ปลาไหล ก็มีผู้นิยมทานน้อยในปัจจุบัน จึงทำให้อาหารจีนแต้จิ๋วบางเมนูหายไปบ้าง แต่สำหรับบางเมนูที่ยังคงอยู่ ก็ต้องปรับเปลี่ยนวัตถุดิบเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย
อืมอาหารแต้จิ๋วโบราณจริงๆนะสมัยนี้ก็รู้สึกจะหาได้ทานน้อยน้อยมากเพราะว่า คนที่ทานอาหารแต้จิ๋วเนี่ยต้องเป็นอาหารแบบถ้าหากของเก่าๆเนี่ยก็คืออาหารโบราณแต่ตอนตอนหลังนี้คนโบราณเนี่ยก็สูญหายไปหมดแล้วก็ประยุกต์ขึ้นมาเป็นอ่าเป็นพวกกลุ่มใหม่กลุ่มใหม่ก็ จะเป็นวัยรุ่นมากก็อายุตั้งแต่ห้าสิบกว่าขึ้นไปก็จะประยุกต์ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามตามกาลตามสมัยนะส่วนแล้วเรานี่ก็ยังมีเก็บของเก่าๆโบราณไว้อยู่ ประมาณก็ สี่ห้าอย่างเหมือนกันนะที่ว่าเราเก็บไว้ยังใช้ได้อยู่แล้วคนโบราณก็คนเก่าแก่คนอายุ เจ็ดแปดสิบก็ยังมาทานร้านเราอยู่ฮะเพราะว่าของเราของเรายังแบบเน้นแบบยังไงเน้นเก่าและโบราณยังอยู่ฮะ
ขาห่านแล้วก็ปลานึ่งบ๊วย แล้วก็ผัดโง่กล้วย แล้วก็ หอยกระทะ เป็นอาหารที่ มีชื่อที่นี่อยู่แล้ว หัวปลานี่ก็ยัง ก็ถือว่าโอเคนะหัวปลา แต่ต้องเป็นหัวปลาเผือก แหมมันพูดไม่ถูกเลยนะว่าต้องมาทานเองอะถึงจะรู้ว่าอร่อยยังไง
ป้าชอบหมูเสด็จก็มันมีไอ้เนี่ยกรอบๆแช่น้ำแข็งอ่ะ เพราะป้ามาป้าก็สั่งไอ้นี่ก็อร่อยโงกล้วย ป้าชอบอย่างเงี้ย
ที่ติดใจก็มีเอ่อหอยทอดแล้วก็หัวปลานึ่งบ๊วยแล้วก็เอ่อหน่อไม้ทะเลผัด
เครื่องปรุงหอยกระทะก็มีหอยแมลงภู่ผสมแป้งมันนะฮะ แล้วก็มีต้นหอมครับผม แล้วก็มีซอสปรุงรสนะครับผม เดี๋ยวถั่วงอกกับไข่นี่ก็เดี๋ยวเราจะตามใส่ทีหลังนะฮะ กระทะนี่ต้องให้ร้อนมากเลยครับผมต้องให้ร้อนจัดเพราะไม่ร้อนจัดแล้วก็ความร้อนของมันจะทำให้หอยนี่จะเละ มันจะไม่สวยงามฮะ ตอนนี้ผัดไข่ก่อนนะฮะ ผัดไข่แล้วก็จะเอาหอยลงไปในกระทะที่ร้อนๆนะฮะ หอยก็เกือบจะสุกแล้วนะฮะพอเกือบจะสุกแล้วนี่ปุ๊บเราก็ค่อยเอา ถั่วงอกนี่ลงใส่ตามลงไปนะครับ พอหลังจากนั้นเราก็จะเอาใส่กระทะร้อนที่เราเตรียมไว้ตรงนี้นะที่เผาเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือกระทะที่เราเผาแล้วฮะ เผาแล้วก็มีความร้อนปานกลางครับ เนี่ยกระทะที่จะร้อน แต่ต้องมีไม้รองไว้เนี่ยไว้สำหรับไม่งั้นเดี๋ยวจะร้อนติดมือ เจ็บตรงนี้ฮะเออ นี่ก็คือหอยกระทะร้อน เป็นหอยแมงภู่นะฮะกระทะนี่ต้องร้อนอาหารต้องร้อนทุกอย่าง พร้อมที่จะเสิร์ฟให้แขกทานได้ทันทีฮะ
ถือได้ว่าเป็นเมนูที่ต้องสั่งเมื่อมาที่ร้านนายโซ กับหอยแมลงภู่กระทะร้อน หรือหอยนางรมกระทะร้อน ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนจากหอยนางรมมาเป็นหอยแมลงภู่ ก็ยังคงความอร่อยไว้เหมือนเดิม และยังมีให้เลือกทั้งสองอย่างอีกด้วย
ผมว่าหอยแมงภู่กระทะร้อนนี่ผมก็ประยุกต์ออกมาอีกทีนะ สมัยก่อนเขาจะเป็นเป็นเป็นหอยนางรมหอยนางรมก็คือออส่วนเขาจะมาผัดเป็นจานออกมา อาจจะผัดเป็นจานออกมาส่วนใหญ่ก็ทานออส่วนเป็นจานแต่นี่ของเราก็เลยออส่วนเราก็เลยประยุกต์มาเป็นใส่กระทะร้อน กระทะร้อนออส่วนกระทะร้อนเราก็มี แต่แล้วเราก็นึกถึงเอ๊ะหอยแมงภู่นี่น่าจะอร่อยกว่าคือความสดความความเหนียวความนุ่มอะไรไหมผมก็ผมก็เลยต้องประยุกต์เออเอาลองเอาหอยแมงภู่มาลองดูสิเออประสบความสำเร็จนะฮะ กับก็ก็ก็คือสูตรเดิมก็เหมือนออส่วนแต่เราไม่ใช้หอยนางรมไม่ใช่หอยแมงภู่ แล้วก็ประยุกต์จากใส่จานแล้วก็มาใส่กระทะ มันก็แปลกขึ้นไปก็ทันสมัยขึ้นมาก็เออกับกับคนตอบรับได้คนแต้จิ๋วเนี่ยตอบรับมาถึงเออนี่แต้จิ๋วแท้ที่เป็นออส่วนไปเออ กับเขายอมรับได้ฮะแล้วก็นิยมด้วยฮะนิยมว่ามันอร่อยนะฮะใช้ได้แล้วความสดความอะไรก็ใช้ได้ฮะของคือเรา เรา ดัดแปลงไปให้มันสดทุกวันไงครับผม อันนี้ก็คือหมูเย็นฮะหมูเย็นหรือ ภาษาจีนเขาเรียกตือคาตังนะฮะภาษาจีนแต้จิ๋วเรียกตือคาตัง คือหมูเย็น ที่เคี่ยว น้ำซุปเคี่ยว เมส่วนประกอบก็มีหูหมูขาหมูหนังหมูนี่ ใช้เวลาเคี่ยวประมาณห้าชั่วโมง เพื่อจะให้นิ่มนะอันนี้ของเราเตรียมแล้วก็นี่คือน้ำซุปที่เราเคี่ยวไว้แล้ว น้ำซุปนี่ก็จะมีส่วนผสมของพริกไทยเม็ดนะฮะแล้วก็มี ซอสปรุงรส ครับให้มีรสชาติออกเค็มนิดหน่อยฮะ ก็ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมง เพื่อให้หูหมูและขาหมูหนังหมูให้นิ่ม นิ่มแล้วก็ ให้ทำยังไงให้มันแข็งตัว คือเราต้องเคี่ยวนานๆส่วนที่เคี่ยวนี่เราคือเอาเคี่ยวหนังหมูหูหมูเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บนะมันจะข้นข้นปุ๊บจะเข้าตู้เย็นหลังจากนั้นเราเคี่ยวได้ที่แล้วเราจะต้องเข้าตู้เย็นก่อนเพื่อให้มันแข็งตัวขึ้นมา เวลารับประทานเขาก็จะรับประทานแบบเย็นนะฮะอันนี้คือเขาเรียกว่าขาหมูเย็นนะนี่เราก็เคี่ยว อันนี้เราก็เคี่ยวได้ที่แล้วนะครับผมพอเคี่ยวได้ที่แล้วเราก็จะตักใส่ถ้วย เพื่อที่จะหลังจากนั้นเพื่อที่จะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ เข้าตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงการเข้าตู้เย็นก็ไม่ต้องเข้าช่องฟิตเข้าช่องเย็นธรรมดาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ขาหมูเย็นนี่ก็จะแข็งตัวเหมือนกับเป็นวุ้น เป็นวุ้นอันนี้คือสูตรโบราณเก่าแก่ที่เดี๋ยวนี้หาทานยากแล้ว ไม่มีที่ไหนจะทำเพราะว่าเสียเวลาใช้เวลานานมาก หมูเย็นนี่รู้สึกว่าจะหายสาบสูญแล้วนะ ถ้าจะหายสาบสูญแล้วนะจะใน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 กรุงเทพเนี่ยที่ผมเคยมองมองอยู่มีอยู่ไม่ไม่ถึงห้าร้านที่เขาทำคือหมูเย็นคือมันทำทำแล้วมันทำยากแล้วมันเหนื่อยใช้เวลานาน หมูเย็นควรจะอาหารเย็นควรจะไปทานหน้าร้อนใช่ไหมแต่หมูเย็นที่ต้องทำหน้าหนาวหน้าเดียวนะ ไม่ทำหน้าไม่ทำทำหน้าร้อนนะหมูเย็นต้องทานหน้าหนาว นี่คือคนจีนโบราณนะเขาว่านะแต่พอมาถึงเราเราก็ประยุกต์โอ้ยมีทุกหน้าเลย แต่ของเราก็มีประยุกต์ขึ้นมาอีกคือสมัยก่อนก็จะใส่เฉพาะหนังหมูกับขาหมูแต่ของเราเพิ่มหูหมูเข้าไปอีก อ่าแล้วก็ความพิเศษของเราอีกอย่างก็คือเราไม่ได้ใส่พวกวุ้นพวกเยลลี่เราไม่ได้ใส่ เราใช้เคี่ยวน้ำ น้ำหนังหมูหูเคี่ยวจนข้นนะข้นจนแบบเหนียวพอไข่ตู้เย็นปุ๊บเนี่ยอีกประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็เป็นวุ้นละแข็งตัวแล้วฮะความพิเศษเป็นอย่างนี้ฮะน้อง
ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของอาหารแต้จิ๋วร้านนายโซวก็คือทำอาหารเมื่อมีการสั่งเมนูเข้ามาเท่านั้น แล้วเสิร์ฟอาหารร้อนๆที่ปรุงเสร็จใหม่ๆจากครัวด้านหลังร้านนายโซเปิดขายที่พลับพลาไชยมา สามสิบห้า ปี หลังจากรุ่นคุณพ่อ คือนายเอี้ยวแซ่โซ ได้ทำกิจการอาหารแต้จิ๋วมากว่า สี่สิบ ปี ร้านนี้มีเวลาเปิดปิด สอง ช่วง คือ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา และ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
เอ่อก่อนอื่นเราก็จะมีเผือกเผือกที่ทอดแล้วนะฮะแล้วก็ปรุงรสด้วยหอมเจียวแล้วก็พริกไทยซีอิ๊วขาวนะฮะส่วนเผือกปลานี่ก็จะเป็นปลาจีนนะฮะปลาจีนที่ว่าโบราณก็คือปลาจีนส่วนใหญ่จะเป็นปลาซ่งฮื้อที่เมืองจีนเขาจะเป็นทานเป็นปลาธรรมชาติมากกว่าเขาจะไม่ทานเป็นปลาทะเลเพราะเขาว่าทานปลาซ่งฮื้อพวกนี้จะโชคลาภดีนะฮะถ้าเป็นโบราณคือแล้วต้องเผือกที่ต้องทอดแต่แล้วก็หัวปลานี่ก็ต้องทอดให้กรอบพอดีพอดีที่พร้อมที่จะทาน ทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาเติมน้ำซุป เติมน้ำซุปแล้วก็ใส่แล้วก็ต้องไป เอาไปใส่ถ่าน ของเราจะใช้ถ่าน ครับเอาใส่ถ่านเป็นเป็นเตาถ่านฮะนี่เป็นหม้อไฟใช้เฉพาะถ่านอย่างเดียวจะใช้แอลกอฮอล์ไม่ได้เพราะว่าถ้าหัวปลาเผือกนี่นะถ้าหากการทานหัวปลาเผือกจะต้องทานร้อนๆ จะต้องต้มในเตาถ่าน หม้อไฟที่เป็นถ่าน นะเพื่อจะให้เผือกนี่ค่อยๆนิ่มไปเรื่อยๆ พอนิ่มไปแล้วเผือกจะออกรสหวานขึ้นมา ปลาที่ทอดแล้วก็จะเกิดความหอมขึ้นมา สามารถ ทานได้ มันจะออกรสหวานและทานได้นาน หัวปลาเผือกนี่ยิ่งนานก็จะมีรสหวานขึ้นเผือกก็จะนิ่มลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับคนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณก็จะนิยมทานแบบนี้ทานหัวปลาเผือกนี่ เพราะว่าทานแล้ว ทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นมา ในเกี่ยวกับ อาหารแต้จิ๋วเนี่ยจะเน้นความร้อน อย่างหอยกระทะเมื่อกี้ก็ต้องเน้นความร้อนไว้ อันนี้คือเราปรุงเผือกปรุงอะไรเรียบร้อยน้ำเสร็จแล้วเราปรุงรสชาติแล้วเราก็เติมน้ำซุป น้ำซุปนี่ส่วนใหญ่ทางจีนแต้จิ๋วจีนโบราณก็จะใช้น้ำซุป ส่วนใหญ่จะเป็นใช้น้ำซุปกระดูกหมูเขาจะไม่ใช้น้ำซุปไก่เป็นกระดูกหมู นะที่โครงหมูพวกเขาเรียกเอียเล้ง ที่จะทำให้ความหวานของน้ำซุปนี่ดีขึ้นมาเดี๋ยวก็จะต้องเอาไปเป่าใส่ถ่านใส่ถ่านเพื่อให้มันเดือด เดือดจนได้ที่จนรอจนกว่าให้เผือกนี่นิ่มและรสชาติจะได้เข้าในตัวเผือกและในที่ปลาด้วย
จุดสำคัญของเมนูนี้ก็คือ จะต้องร้อนและร้อนได้นาน ทางร้านจึงเลือกใช้ถ่าน เพราะจะร้อนได้นานมาก ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เป็นอาหารจีนแต้จิ๋วโบราณ ที่ทางร้านยังคงอนุรักษ์ไว้
เล่าถึงแบบโบราณที่สมัยคนจีนนะฮะคนจีนโบราณตั้งแต่สมัยก่อนเขาจะแร้นแค้นมากนะเขาจะกินพวกแต่มันแต่เผือก บางมณฑลนี่แทบจะไม่มีของทะเลทานเลยเงี้ยเขาก็ขุดมันขุดเผือกมาทานเผือกนี่ยิ่งยิ่งต้มก็ยิ่งนิ่มก็ยิ่งอร่อยนั่นแหละ ใช่ไหมมันก็เลยคนคนนิยมทานขึ้นมามากมากขึ้นนะแล้วก็ต้องแบบถ้าปลาที่ใช้เนี่ยควรจะต้องเป็นปลาน้ำจืด ถ้าเป็นปลาทะเลนี่จะไม่อร่อย แล้วคนจีนถือว่าทานปลาน้ำจืดเนี่ยมีวิตามินมีอะไรมากกว่า นะมันความพิเศษผมว่าหัวปลาเผือกอยู่แค่อย่างนี้นะแล้วยิ่งต้มยิ่งนานๆก็ยิ่งความหวานของเผือกก็จะออกก็รสชาติก็อร่อยขึ้นนะอืม ความพิเศษใช่ไหมคือพิเศษก็คือเผือกของเราจะต้องทอด แล้วเผือกต้องเป็นเผือกที่ร่วนเผือกของเราจะทอดก่อนนะฮะ แล้วปลาของเราจะทอดก่อนเพื่อทำให้ความหอม หอมของปลาแล้วก็หอมตัวเผือกแล้วเราก็จะมีใส่ต้นหอมเจียวลงไปเพื่อความเพิ่มความหอม และพิเศษอยู่ที่ว่ายิ่งเผือกของเราเนี่ยยิ่งต้มนานยิ่งต้มนานเผือกก็จะค่อยๆนิ่มแล้วเรา แล้วคนก็ทานไปเรื่อยเรื่อยๆก็เผือกค่อยๆนิ่มค่อยๆนิ่มไปแล้วเราก็ต้องเน้นว่า หัวปลาเผือกนี่จะต้องต้มด้วยเตาถ่าน หม้อไฟต้องเป็นเตาถ่านถ้าใช้กอฮอ ลงไปต้มเนี่ยก็จะต้มเดี๋ยวเดียวเผือกก็จะไม่นิ่มมันก็ไม่ธรรมชาติ คือความพิเศษของเราก็ก็เลยเนี่ยคือ ความหอมของเผือกและหอมของปลาที่ทอดกับเผือกละลายแล้วก็จะมีรสหวาน จะสาธิตการทำเผือกหิมะเริ่มจากเราต้องตั้งน้ำมันก่อนฮะแล้วก็เราจะมีเผือกที่ทอดแล้วหนึ่งครั้ง ทำไมต้องทอดครับต้องทอดสองครั้งเพราะว่าเพื่อให้เผือกมันแห้ง นะ เพื่อให้แข็งตัวฮะแล้วเราก็จะเคี่ยวน้ำตาล ถ้าเคี่ยวน้ำตาลเราก็จะมีใช้น้ำมันเพียงนิดหน่อย เพราะนี่อันนี้คือหอมเจียวต้นหอมที่สับแล้วเอามาเจียวเพื่อให้หอมฮะ แล้วก็เติมน้ำเราจะใช้น้ำ นะน้ำ การผสมก็คือน้ำหนึ่งส่วนนะ ส่วนน้ำตาลจะต้องเป็นสองส่วนตามปริมาณของเผือก นะครับ นี่คือน้ำตาลเอ่อ พร้อมด้วยเราจะต้องปรุงใส่เกลือด้วยครับ ใส่เกลือให้ออกรสชาติเค็มนิดๆ ต้องเคี่ยวให้เหมือนกับเอ่อเหมือนกับเราเคี่ยว กะทิเหมือนกับตกมัน จนน้ำตาลนี่ตกมัน ข้อสำคัญคือเวลาเรากวนเผือกหิมะนี่นะฮะเราจะต้องกวนเสร็จแล้วเพื่อได้ที่เสร็จแล้วเราต้องออกไปกวนยกออกมาเคี่ยวที่ข้างนอกอย่าไปเคี่ยวในกระทะเพราะเคี่ยวในกระทะมันจะไม่แห้ง ครับเผือกที่ทอดเสร็จแล้วก็ต้องพัก พักให้น้ำมันมันหยด ก่อนนะฮะให้มันแห้ง ให้สะเด็ดน้ำมัน หลังจากนั้นเราก็มาเคี่ยวเผือกให้ได้ที่ก่อน นี่ขั้นตอนสุดท้ายฮะ คือขั้นตอนสุดท้ายคือการเคี่ยวเพื่อให้แห้ง เราต้องยกออกมาจากกระทะ แล้วค่อยๆเคี่ยว เคี่ยวแล้วเดี๋ยวมันจะไปแห้งแห้งจนแบบเป็นเผือกหิมะเองจะเป็นออกเป็นเกล็ดน้ำตาลนะฮะ น้ำตาลจะเกาะในเผือกฮะ เกาะเผือกแล้วก็ การทานก็คือออกกรอบนอกนุ่มในฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นเกล็ดน้ำตาลนะนี่คือเกล็ดน้ำตาลคือที่เขาเรียกว่าหิมะ นี่คือเกล็ดน้ำตาล อันนี้นี่ก็เสร็จขั้นตอนครับเผือกหิมะ
เผือก ถือว่าเป็นอาหารมงคลของจีนที่สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ ทั้งอาหารคาวหวาน เผือกหิมะ เริ่มจากความนิยมในช่วงเทศกาลตรุษจีน สารทจีน เชงเม้ง เป็นต้น แต่ปัจจุบันสามารถหาทานได้ตลอดไม่ต้องรอเทศกาล
พวกเผือกหิมะนี่เดี๋ยวนี้หาทานยากนะฮะความพิเศษก็ถึงเราของเราก็คือเผือกของเราเนี่ย ทอดจนได้ที่ เคี่ยวน้ำตาลจนแบบได้ที่ปุ๊บมาแล้วก็มีความเค็มนิดๆความหอมหน่อยๆประกอบกับ เผือกข้างนอกกรอบนอกนุ่มใน ความพิเศษอยู่นี้แล้วของเราก็จะเสิร์ฟตอนอุ่นๆร้อนๆถึงจะอร่อยความพิเศษผมว่ามันอยู่ที่ความร้อนอีกนะฮะผมว่าทานอาหารแต้จิ๋วเนี่ยแล้วเผือกก็ยังร้อนอยู่ไงแล้วแต่ข้างนอกแล้วเออพอกัดเข้าไปยังร้อนอุ่นๆเอออร่อยนะแล้วเผือกมันร่วนมัน ผมว่ามัน เป็นส่วนส่วนที่พิเศษว่าแปลกกับที่เขาทำที่บ้านนี่เขาบอกทำที่บ้านทำไมเผือกไม่เป็นแบบนี้ เพราะว่าของเขาอาจจะไม่มีเทคนิคหรือไม่พัฒนาการหรือแบบว่ายังไม่รู้วิธีการทำที่ว่าทำให้มันให้มันกรอบนอกนุ่มในเป็นแบบไหน ครับแล้วของเราก็เลยมาทำเออของเรากรอบนอกนุ่มใน เราจะใช้เผือกของนครปฐม แล้วเผือกจะต้องไม่ใช่หน้าหน้าฝน ถ้าเผือกหน้าฝนเผือกมันจะแฉะ เราจะคัดเผือกที่ว่าให้มันร่วนแล้วก็อยู่ให้มันแห้งถ้าหน้าฝนมันแฉะปุ๊บพอเราเราทำไปปุ๊บมันจะไม่มันจะไม่อร่อยมันจะไม่หอมมันจะไม่ไม่แน่นไงฮะอืม
อาหารแต้จิ๋วปัจจุบันยังคงมีอยู่หลายร้าน แต่ถ้าเป็นอาหารแต้จิ๋วแบบดั้งเดิมแล้ว คงจะหาทานได้ยากยิ่ง ร้านไดโซจึงมีทั้งลูกค้าดั้งเดิม ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อ และลูกค้าใหม่ที่เริ่มจะกลายเป็นลูกค้าขาประจำไปแล้ว
เสน่ห์ก็คือก็บรรยากาศก็ดีสะอาดสะอ้านแล้วก็ ไม่ไม่พลุกพล่านมากแล้วก็ เสิร์ฟอาหารก็ไว ใช้เวลากลางวันมาทานได้ได้เลิกตอนตอนทำงานก็แวะมาทานได้ทันเวลา
เน้นเรื่องรสชาตินะคะรสชาติแล้วเขาคัดเลือก เอ่อของสด นะวัตถุดิบ
อร่อยทุกอย่างถูกปากกลมกล่อมอร่อยทุกอย่าง
บริการเร็วดี ไม่ไม่นานเกิน
กลุ่มลูกค้าที่เข้ามาทานอาหารแต้จิ๋วโบราณนั้น ไม่ใช่เพียงลูกค้าเก่าแก่ดั้งเดิม ที่เติบโตมาพร้อมๆกับร้าน แต่ยังมีลูกค้าวัยรุ่นวัยทำงาน ที่นิยมมาทานเช่นกัน จึงตอบคำถามได้ว่า อาหารแต้จิ๋วถึงจะเก่าแก่ แต่ก็ยังคงถูกใจคนสมัยใหม่ได้เหมือนกัน
คนเก่าๆที่ว่าคิดว่า ชอบอาหารประยุกต์ขึ้นมานี่แหละฮะ ผมว่า มีฮะมี อย่างร้านผมนี่ก็ยังมีแบบประยุกต์ขึ้นมาแล้วคนเก่าๆอายุเจ็ดแปดสิบเนี่ยก็ยังมีมาทานอยู่นะฮะทานอาหารที่ประยุกต์แล้วเนี่ยนะครับผม ที่ผมจำได้นะสามสิบกว่าปีเขายังทานผมอยู่ตลอดเลย ยังมาเนี่ยแบบว่าก็ยังเอ้าคุณพ่อเสียไปแล้วอ้าวนี่รุ่นลูกโอ้ตั้งแต่ก่อนทานกับคุณพ่ออยู่เนี่ย คุณพ่อผมเสียไปสามสิบกว่าปียี่สิบกว่าก็เอ้าคนยังยังทานก็บอกก็ยังติดใจแบบว่าแบบยังติดใจรสอาจจะประยุกต์ขึ้นมาเงี้ยสมัยก่อนทานพ่อเดี๋ยวนี้ทานของลูกก็ยังตามมาอยู่ ก็ยังทานแบบเออก็ประยุกต์ขึ้นมาก็โอเคก็ยังเป็นจีนแต้จิ๋วก็เออก็ในอาหารก็เออแต้จิ๋วยังยังคงเดิมอยู่นะแต่อาจจะประยุกต์ไปมั่งเนี่ย
ความสดใหม่และปรุงร้อน นอกจากจะถูกสุขลักษณะแล้ว ยังทำให้รู้สึกว่าอาหารจีนแต้จิ๋วได้เพิ่มความอร่อยได้อีกด้วย แม้ว่าในประเทศไทยจะเป็นเมืองร้อน แต่คนไทยก็นิยมทานของที่ร้อน เช่นเดียวกับคนในประเทศจีน
อาหารแต้จิ๋วส่วนใหญ่เขาจะ ออกมาเป็นอาหารที่ร้อนๆส่วนใหญ่จะเป็นร้อนๆนะฮะ ถ้าประเภทเย็นชืดเย็นเชียบเนี่ยมันไม่มันไม่มันไม่ประทับใจอ่ะ เพราะว่ามันเป็นมนต์เสน่ห์ของอาหารแต้จิ๋วโดยเฉพาะ
หากไม่ได้คนไทยเชื้อสายจีนที่สืบทอดวัฒนธรรมทางอาหารมาจากบรรพบุรุษ อาหารแต้จิ๋วเหล่านี้ คนไทยคงไม่ได้มีโอกาสได้หาทานกันแบบง่ายๆเช่นนี้
ส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าหากรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย พอเปลี่ยนไปปุ๊บพอเปลี่ยนปุ๊บก็ เขาก็จำไม่ได้แล้วว่าส่วนใหญ่ก็เขาจะทำไม่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานที่จะเกิดพ่อเขาเคยเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยแล้วก็เคยทำอาหารแต้จิ๋วพอรุ่นลูกรุ่นหลานออกมาเขาก็ทำไม่เป็นละทำไม่เป็นเขาก็ต้องจ้างลูกจ้าง ให้เขามาทำแต่ด้วยความรู้ความรู้ของเขาเนี่ย เขาจะไม่ เขาจะไม่มีความรู้เก่าแก่อาหารแบบดั้งเดิมแบบว่าสูตรเก่าๆของเขาเนี่ย ผมว่าก็จะหายไปแต่ว่าอย่างของของเราเนี่ยยังคงคงเดิมอยู่ต่อไปภายข้างหน้าผมว่า ควรจะอนุรักษ์ไว้นะครับผมว่าอาหารแต้จิ๋วนะอืม ก็คงตั้งใจว่าถ้าหากมันเรา เราก็ต้องสืบทอดไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้อาหารแต้จิ๋วเนี่ยสูญหายไปถึงแม้จะประยุกต์ต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลานเขาอาจจะประยุกต์แปลกขึ้นไปแต่ว่าเราก็ขอให้ อาหารให้เป็นอาหารแต้จิ๋วคงไว้ นะให้คงไว้ครับคนมาทานโอ้ร้านนี้ร้านอาหารแต้จิ๋วแน่นอนถึงแม้ว่าแบบเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานมาจะเป็นวัยรุ่นเนี่ยเออเขาก็ยังเออเพราะเอิญที่แต้จิ๋วแน่นอนละ